สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจพรวิตาพยากรณ์นะคะสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาทำเป็นคลิปรายเดือนสำหรับครึ่งเดือนแรกนะคะ ครึ่งเดือนกุมภาพันธ์ 1-15 กุมภาพันธ์ 65 นี้นะคะ สำหรับชาวราศีเมถุนก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนนะคะ จนถึงวันที่ 14 กรกฎาคม หรือท่านใดที่มีลัคนา อยู่ในราศีเมถุนก็สามารถดูได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะ ดาวประจำตัวของราศีเมถุนนี่ก็คือดาวพุธนะคะ ดาวพุธตอนนี้จรอยู่ในภพปัตตนินะคะ เป็นได้ตำแหน่งประเกษตรก็คือ เราอาจจะไม่เป็นตัวของตัวเอง เราอาจจะมีความที่ว่าเกี่ยวข้องกับสังคม คนรอบข้าง คู่ครองคนรัก หรือว่า เรื่องราวต่างๆ ที่อาจจะ เราต้องเข้าไปช่วยเหลือเกี่ยวข้องอะไรแบบนี้นะคะ มีดาวศุกร์มาจากภพปุตตะและวินาศ ถ้าใครจะเริ่มต้นความรักในช่วงเวลานี้ นะคะ รอเวลาไว้ก่อน เพราะว่า ดาวที่มาจากภพวินาศ ดาวศุกร์อย่างเงี้ย เราไม่รู้ว่า สมมุติคนที่เข้ามานี่โสดจริงไหมหรืออะไรยังไงนะคะ อาจจะมาแค่ชั่วครั้งชั่วคราวแล้วจากเราไปทิ้งร่องรอยไว้ให้เราเสียใจก็เป็นไปได้นะคะ ทีนี้มีดาวอังคาร นะคะ มาจากภพลาภะและอริ ถึงบอกว่าช่วงความรักที่จะเข้ามาในช่วงเวลานี้เราใจเย็นไว้ก่อน นะคะ เราดูลาดเราไปก่อน จนกว่าว่า ดาวประจำตัวเราหรือว่า เข้าสู่ช่วงจังหวะที่มันดีนะคะ ทีนี้เดี๋ยววันที่ 10 ดาวพุธก็จะจรเข้าสู่ภพมรณะนะคะ วันที่ 10 กุมภาดาวพุธจะจรเข้าสู่ภพมรณะ ก็ให้ระวังรักษาเรื่องสุขภาพ เพราะเมื่อไหร่ที่ดาวประจำตัวเข้าสู่ภพมรณะ อาจจะเจ็บป่วยได้ง่ายนะคะ หรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนในครอบครัวนะคะ การคิดการวางแผนร่วมกัน หรือแม้แต่สุขภาพของคนในครอบครัวก็สามารถที่จะเจ็บป่วยได้ด้วยเช่นเดียวกัน เราก็ระวังนะคะ แต่ทีนี้ถ้ามันเป็นภพมรณะเนี่ย การแก้ดวงก็อาจจะมันหมายถึงว่า ทางไกลอะไรอย่างเงี้ย เราก็ ถ้ามีเวลามีโอกาสเราก็เดินทางไกลบ้างนะคะ เปลี่ยนที่เปลี่ยนทางเปลี่ยนสถานที่หรือแม้แต่ในบ้านเรานะคะ เปลี่ยนโต๊ะทำงานเปลี่ยนเตียงที่นอนขยับซ้ายขวาอะไรพอที่ว่าจะได้เปลี่ยนทิศทางนะคะ มีดาวเกตนะคะ อยู่ใน ภพวินาศร่วมกับดาวราหู ซึ่งเป็นเจ้าเรือนสุภะ ความสุขความสำเร็จของเราก็ยังเป็นเรื่องที่ยังมีขอบเขตอยู่นะคะ ยังไม่แน่ไม่นอน คือดาวเกตเขาอยู่ที่ไหนเนี่ย มันก็ทำให้ความปั่นป่วนเกิดที่นั่นนะคะ สิ่งใดที่เราคาดว่าจะสำเร็จก็อาจจะต้อง มีโอกาสที่จะต้องเลื่อนไปก่อน ยังไม่ได้สำเร็จได้ง่ายๆนะคะ ทีนี้ดาวพฤหัสยังอยู่ในตำแหน่งที่ดี นะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะและปัตตนิยังอยู่สุภะ ก็จะทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าการงานที่เราทำอยู่เนี่ยพยุงตัวเองไปได้นะคะ แล้วเดี๋ยวดาวพฤหัสเข้าสู่เรือนกัมมะก็เป็นเกษตรก็จะทำให้เราขยับขยายอะไรได้มากขึ้นนะคะ เอาละค่ะสำหรับในเดือนนี้นะคะ เรื่องดวงดาวผ่านไปเรามาดูไพ่กันบ้างนะคะ ว่าไพ่ในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกได้ไพ่ The Magician บ่งบอกว่าช่วงเวลานี้มันมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะคะ ที่เกิดขึ้นรอบตัวเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงิน การเงินเราก็ได้ Devil ช่วงนี้อาจจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับก็ต้องระวังนะคะ ทั้งเรื่องของความรักนะคะ มีไพ่5เหรียญเข้ามานะคะ ถึงว่าความรักเนี่ยต่อให้ ช่วงเวลานี้จะถูกอกถูกใจขนาดไหนนะคะ ก็ต้องลังรอไว้ก่อน มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง มีไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงเข้ามาด้วยนะคะ มีไพ่แห่งการขยับขยาย มีไพ่ Tower การเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้น ในเรื่องของความรักเราต้องรอเวลาหน่อยนะคะ ใจเย็นๆนิดนึงนะคะเอาละค่ะทีนี้ ขอดูด้วยว่า มีไพ่ The Magician ขึ้นในตำแหน่งตนุเนี่ยหมายถึงว่า มันการเปลี่ยนแปลงอะไรของเราหลายๆอย่าง ขอดูทิศทางหน่อยนะคะ ว่าจะออกมาเป็นอย่างไรบ้างสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ ได้ไพ่ Queen of Cups นะคะ ราชินีถ้วย 4ถ้วย บางคนบางท่านรอความรักรอโอกาสนะคะ รอคนรัก มีโอกาสไหม ที่จะได้เจอกัน The Devil เข้ามาอีกไม่นานนะคะ ถ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักมีโอกาสที่จะได้เจอกัน มีการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เรารอคอย บางคนบางท่านอาจจะ ได้ห่างไกลจากคนรัก ก็จะทำให้เรามีความรู้สึกเหมือนกับเป็นห่วงอะไรแบบนี้คิดถึง แต่ไพ่บอกว่าอีกไม่นานเราจะมีโอกาสนะคะ ได้มาเจอกัน ได้มาพบเจอกันตามที่ใจปรารถนานะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ มีเดวิลเข้ามาทั้ง2ใบเนี่ย เพราะฉะนั้นก็เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินด้วย ช่วงนี้คนรักก็จะสนับสนุนเรื่องการเงินของเราด้วยดีนะคะ แต่ว่าอาจจะมีระยะห่าง บางคนบางท่านมีระยะห่างกันนะคะ กับ คนรักก็เลยทำให้มีโอกาสที่ว่าอีกไม่นานก็จะมีโอกาสได้มาเจอกันนะคะ Wheel of Fortune ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสิ่งที่กำหนดไว้แล้วนะคะ ทีนี้ในตำแหน่งการเงินบ้างเป็นอย่างไรนะคะ การเงินนะคะ ได้ไพ่เดวิลไพ่ที่เข้ามาเพิ่มเติมคือ6ไม้เท้านะคะ แล้วก็ไพ่ The World นะคะ แล้วก็ไพ่9ถ้วย การเงินเนี่ยอาจจะได้รับการสนับสนุนด้วยดีจากคนรักนะคะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรที่ต้องห่วง แต่เรื่องที่น่าห่วงคือเรื่องของระยะห่าง ที่ไม่สามารถที่จะเจอกันได้ด้วยเหตุผลแห่ง มันมี Wheel of Fortune มันเป็นโชคชะตากำหนดนะคะ หรือบางคนบางท่านอาจจะได้อยู่ในจุดที่ว่า ความรักอะดี การดูแลการใส่ใจกันอะดี แต่ว่าอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้เจอกันได้บ่อยๆในช่วงเวลานี้นะคะ มันเป็นเรื่องของโชคชะตาอาจจะเกี่ยวข้องกับหน้าที่การงานนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับ สิ่งต่างๆที่มันอยู่รายล้อมรอบตัวเราในช่วงเวลานี้นะคะ อย่างที่บอกว่าดาวศุกร์ มาจากภพวินาศและปุตตะ อาจจะมีโครงการมีเรื่องราวใหม่ๆเกิดขึ้นมา ซึ่งทำให้ คนรักของเราจะต้องไปแก้ไขเรื่องราวบางอย่าง หรือเราเองจะต้องไปทำหน้าที่บางสิ่งบางอย่างทำให้ ยังไม่มีโอกาสได้เจอกันนะคะ ทีนี้ต่อไปนะคะ เป็นตำแหน่งสหัชชะ สหัชชะได้8ไม้เท้า ก็หมายถึงว่าการงาน การขยับขยายเรื่องการงานต่างๆ นะคะ จะเป็นไปได้ด้วยดี จะมีคนสนับสนุน สามารถขยายการงานได้นะคะ ไพ่สนับสนุนเข้ามาเป็น King of Pentacles นะคะ ถือว่าการเงิน ของชาวราศียังเมถุนยังดีอยู่ การงานก็ดีตามมานะคะ Ten of Pentacles King of Pentacles นะคะ แล้วก็10ถ้วยนะคะ แล้วก็ The Magician Magician มาแล้ว เข้าใจว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยเป็นคนมีความรู้ความสามารถโดยเฉพาะนะ ดาวพุธ เนี่ยเป็นดาวที่สื่อสารเก่ง เป็นดาวที่เก่งในเรื่องความคิดและการสื่อสาร เพราะฉะนั้นใครที่ทำงานในแนวทางนี้จะดี หรือการสื่อสารไม่ใช่หมายความว่าจะพูดคุยอย่างเดียวนะคะสำหรับดาวพุธ แต่การงานที่เกี่ยวข้องกับการ เดินทางนะคะ ธุรกิจต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางที่เกี่ยวข้องกับการ สื่อสารทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จะดี ในเวลานี้นะคะ จะทำให้ชาวราศีเมถุนขยับขยายการงานได้ และงานมันขยายเงินมันก็ต้องมานะคะ แล้วเงินก็มีโอกาสมาแบบเป็นก้อนใหญ่ๆ เดวิลเนี่ย เวลาได้ได้เยอะ เวลาเสียก็เสียเยอะนะคะ ต้องแบบดูดีๆ ถ้าหากว่า ดวงเราดีเรามีโอกาสได้ในสิ่งที่เราเสียไปด้วยนะคะ ทีนี้ตำแหน่ง พันธุนะคะ พันธุได้1ไม้เท้า มันต้องมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นมาในบ้านเราแน่นอน เราจะได้เริ่มโครงการใหม่ๆนะคะ ขอดูด้วยว่าจะเป็นไปโดยง่ายไหมคะ 4ไม้เท้า สิ่งที่เรารอคอยมานานน่ะ ที่เราเก็บไว้รอคอยมานาน เนี่ย ไพ่พระ มีโอกาสที่จะได้นำเสนอ พอนำเสนอผลงานออกไปต่อสาธารณะแล้วจะเป็นที่ยอมรับนะคะ กลายว่าเป็นดีจากที่แบบเก็บสะสมมานานนะคะ 8เหรียญเข้ามา แสดงว่าการงานหรือสิ่งที่เราทำมาหรือเริ่มทำมา จากต้น จากนับจากนี้ไปเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีๆนะคะ สิ่งที่เราคาดหวัง สิ่งที่เรามุ่งหวัง สิ่งที่เรารอคอยเรื่องการงานการเงินจะสมหวังขึ้นนะคะ เงินจะเข้ามางานจะเข้ามา โอกาสที่ดีจะเกิดขึ้นกับเรานะคะ มีไพ่พระเข้ามาทั้ง2ตำแหน่งเลย ทั้ง2เซตเลยก็คือ ในตำแหน่งปุตตะนะคะ แล้วไพ่สนับสนุนแสดงว่าโอกาส ที่เราจะได้เริ่มต้น นะคะ สิ่งใหม่ๆ จะเป็นไปได้ง่ายและก็จะสำเร็จได้ด้วยนะคะ ในตำแหน่งปุตตะได้ไพ่พระนะคะ มีไพ่5เหรียญเข้ามา เพิ่มเติมนะคะ Queen of Pentacles The Moon นะคะ อ่ะแหละ จากที่เราแบบรอคอย จากที่เราแบบ เดินทางมาด้วยความยากลำบาก ในสิ่งที่เราทำมาต่างๆ ด้วยความอดทนต่างๆ ไม่ต้องห่วงนะคะ การเงินรออยู่ โอกาสรออยู่นะคะ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับงานที่ ต้องใช้ จินตนาการ งานที่ต้องแสดงผลงาน งานที่ต้องแสดงความคิด สติปัญญาความรู้ความสามารถนะคะสำหรับ Magician สำหรับ ชาว ดาวพุธนะคะ แล้วไพ่ Magician ก็เป็นไพ่ประจำตัวของ คนดาวพุธด้วยเนี่ย แล้วก็เป็นอะไรที่เหมือนกับว่าจะเป็นโอกาสที่ดีนะคะ จากที่เรา ทำมานานอดทนทำมานานช่วงนี้จะเป็นโอกาสที่จะทำให้เราได้ในสิ่งที่เรารอคอยนะคะ ผลงานที่เรานำเสนอไปจะเป็นที่ยอมรับของสาธารณะ หรือว่า งานที่เราทำก็จะเป็นที่ยอมรับของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ทุกคนจะให้ความสนใจในผลงานของคุณนะคะ ต่อไปตำแหน่งอลินะคะ อลิได้ไพ่ The Tower มันมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ อย่างกระทันหันไพ่สนับสนุนเข้ามาเป็น The Emperor เอาแหละ ตัวตนที่แท้จริงของคุณจะเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ The Fool เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ยิ่งใหญ่มาก โอ้ Hermit ด้วยนะคะ ด้วยความรู้ความสามารถที่เรามีนะคะ Tower เข้ามาในตำแหน่งอลิบอกว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ จะทำให้คุณสามารถที่จะแสดงตัวตนของตนออกมาได้แท้จริง เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมอ่ะ คุณมาพร้อมกับความยิ่งใหญ่ คุณมาพร้อมกับความรู้ความสามารถเฉพาะตัวอย่างมาก คุณมาพร้อมกับสิ่งที่นำเสนอแล้วทำให้คนอื่นเขายอมรับได้ แล้วเป็นสิ่งที่จะมั่นคงแน่นอนต่อไปในอนาคตได้ด้วยนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ โดดเด่นมากในเรื่องของการงาน การเงินและความรักในช่วงเวลานี้นะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เป็นตำแหน่งปัตตานีได้5เหรียญนะคะ ตามมาด้วยไพ่3ไม้เท้า อ่ะ รอคอย ใครรอคอยความรักก็ ไม่น่าจะผิดหวังนะ เพราะพอดีเลย2ถ้วยเข้ามานะคะ เขารับรู้รับทราบความรักความรู้สึกของเรานะคะ อัศวินKnight of Wands อัศวินไม้เท้านะคะ เขารับรู้รับทราบถึงสิ่งที่คุณสื่อสารกับเขาถึงสิ่งที่คุณรอคอย และโอกาสที่คุณมอบให้กับเขา ความรักความปรารถนาดีสิ่งต่างๆ เขารับรู้รับทราบได้นะคะ แต่อีกไม่นานอัศวินไม้เท้านะจะได้มีโอกาสมาเจอกันนะคะ ใจเย็นๆนิดนึงนะคะ ต่อไปตำแหน่งมรณะนะคะได้ Wheel of Fortune มันเป็นไพ่แห่งโชคชะตาแสดงว่าเราจะต้องมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นใน นี้บางคนอาจจะมีโอกาสได้เปลี่ยนรถเปลี่ยนบ้านใหม่นะคะได้เงินก้อนใหญ่ ได้รับทรัพย์สินมรดกนะคะ เขาเรียกอะไรอะเงินหล่นสู่หน้าตักเลย Wheel of Fortune ในตำแหน่งมรณะนะ มีไพ่ The Empress เข้ามาโอ้ย้ำความมั่นคงยิ่งขึ้นนะคะ บางคนได้ทรัพย์ก้อนใหญ่ได้เงินก้อนใหญ่ได้ทรัพย์ สิ่งที่เกิดขึ้นมาโชคชะตากำหนดถึงเวลาที่คุณจะได้รับประมาณนั้นนะคะไพ่ต่อมาเป็น7ถ้วยนะคะไพ่ต่อมาเป็น The High Priestess นะคะ ก็บ่งบอกว่าเอาแหละมีโอกาสใครที่มีปัญหาเรื่องของทรัพย์สินมรดกก็จะมีโอกาสที่จะมีทางออกนะคะก็จะมีโอกาสที่จะได้ ทำให้ตัวเองเนี่ย มีความมั่นคงยิ่งขึ้นในเรื่องของทรัพย์มรดกหรือทรัพย์สินที่เราต้องการสิ่งที่เราปรารถนา นะคะใครเป็นหนี้มีโอกาสที่จะหมดหนี้ นะใครที่ต้องการ เปลี่ยนรถเปลี่ยนบ้านมีโอกาสที่จะทำได้นะคะแล้วก็จะได้รับการสนับสนุนด้วยดีจากคนรักด้วยนะคะในช่วงเวลานี้ลองดูนะคะทีนี้ตำแหน่งสุภะได้ไพ่6ดาบ6ดาบมันเป็นไพ่ของการที่ผมบอกว่าปัญหาและอุปสรรคต่างๆของคุณจะค่อยๆหมดไปนะคะสิ่งใดที่สามดาบตามเข้ามาสิ่งใดที่อยู่ในใจเราอะที่เป็นทุกข์อะที่เรารับภาระที่เราเป็นทุกข์ในใจมานานนะมันจะค่อยๆหมดไปนะคะไพ่6ถ้วยเข้ามาอะสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นมาแหละทีเนี้ย อะเราตั้งใจรอรับกันดีกว่าดีไหมคะ8ถ้วยด้วยนะคะเอาแหละ ใครที่ยังไม่รู้จักใจตัวเองว่าเราต้องจริงๆอ่ะเราต้องการอะไรนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรัก ทั้งความรักเก่าใหม่ทั้งสิ่งที่ เรามีอยู่บางคนอาจจะคือชาวราศีเมถุนอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์เนาะเพราะมันเป็นราศีของคนคู่นะคะเวลามีความรักอาจจะเข้ามาทีเป็นคู่เป็นคู่ <laughs> เป็นไม่ได้มาทีละหนึ่งให้เราแบบสบายใจอะไรประมาณนั้นนะคะ มันเป็นราศีของการที่จะต้องได้รับการสนับสนุนจากคนอื่นนะคะ แล้วทีนี้ดาวคู่ของเขาก็เป็นดาวพฤหัสด้วยเพราะฉะนั้นก็เป็นอะไรที่เหมือนกับว่า เป็นดวงที่ไม่ค่อยจะขาดคู่ไม่ค่อยขาดคนดูแลประมาณนั้นนะคะ ทีนี้สำหรับใครที่ยัง <coughs> ตัดสินใจไม่ได้เลือกไม่ได้ว่าจะ รักใครจะเอาใครก็ตอนนี้จะเริ่มรู้จักใจตัวเองแล้วแหละนะเวลาผ่านมาตั้งนานและ เริ่มเรียนรู้แล้วล่ะว่าฉันต้องการใครและใครคือคนที่ฉันจะต้องเลือกเราเริ่มรู้จักใจตัวเองว่าเราต้องการอะไรชัดเจนขึ้นนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนในเรื่องของความรักความสุขในเรื่องของความ พอใจในเรื่องของสิ่งที่เราปรารถนาในเบื้องลึกของจิตใจนะคะทีนี้ตำแหน่งกัมมะนะคะได้ไพ่2ถ้วย Wheel of Fortune นะคะ แหละชัดเจนแน่นอนละมั้งเรื่องความรักเนี่ยนะจะเลือกใครดี The Death นะคะ Temperance เอาแหละเลือกได้แน่นอนรู้แล้วแหละว่าเราชอบใคร นะคะ คือ ถ้าเป็นปัญหาในเรื่องความรักน่าจะตัดสินใจได้ว่าโอเคแหละเรารักใคร เราต้องการใครแต่ปัญหาไม่ได้อยู่แค่นั้นนะมันมี The Death แล้วก็ Temperance เข้ามา มันไม่ใช่น่าจะมีปัญหาเดียวมันน่าจะมีปัญหาหลายอย่างตามเข้ามาเช่นว่าคนที่เราเลือก กับคนที่เราไม่เลือก หมายความว่ายังไงคนที่เราเลือกอาจจะไม่สามารถดูแลเราได้ แต่คนที่เราเลือกอาจจะสามารถดูแล คนที่เราเลือกอาจจะไม่สามารถดูแลเราได้หรือบางคนบางท่าน คนที่เราไม่เลือกกับดูแลเราอะไรแบบนี้มันจะมีปัญหาที่ตามมานะคะ Temperance มันไม่ได้มีปัญหาเดียว The Death เข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าหากว่า ไพ่ต้องแนะนำว่าถ้าหากเรายังทำอะไรไม่ได้เราก็ ปล่อยให้กาลเวลามันดำเนินต่อไปก่อนเซฟตัวเองให้มากที่สุดอะไรประมาณนั้นนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนในเรื่องของความรักทำไงได้ล่ะเป็นเจ้าเสน่ห์เนาะแต่ว่า เขาเป็นคนฉลาด Magician เห็นไหมคะ ไพ่บ่งบอกถึงความเฉลียวฉลาดการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ดีและมีไพ่พระเข้ามา แสดงว่าเป็นคนที่มีโอกาสที่ดีนะคะสามารถจัด เวลาจัดสรรอะไรได้ง่ายได้ดีโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินและความรักนะคะ ทีนี้ต่อไปเป็นตำแหน่งลาภะได้เด็กถ้วยนะคะ หมายถึงว่าเราจะได้รับมิตรภาพที่ดีได้รับสิ่งดีๆจากคนอื่นนะคะ ได้ไพ่หนึ่งไม้เท้าหนึ่งไม้เท้าเข้ามาคู่นะคะ หนึ่งดาบอะละไม่ว่าคุณจะตัดสินใจยังไงคุณก็เป็นผู้ชนะเสมอ คุณก็เป็นคนที่สามารถที่จะ นำพาชีวิตต่อตัวเองต่อไปได้เสมอ6ดาบนะคะ6ดาบมาคู่กันอะแหละ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจยังไงเชื่อมั่นในความรู้ความสามารถของตัวเองนะคะ Magician คนสามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ดี ก็ไม่น่าที่จะเป็นห่วงอะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักหรืออะไรแสดงว่าเขาสามารถจัดการได้คุณสามารถจัดการได้นะคะ ทีนี้ตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่ The World ในตำแหน่งวินาศนะคะไพ่ The World มันเป็นการจบแบบสมบูรณ์และการจบแบบเริ่มต้นใหม่และก็เป็นการจบแบบ การเริ่มต้นใหม่เต็มไปด้วยความรู้ความสามารถนะคะ7เหรียญเห็นไหมคะคุณสามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้ในเกมชีวิตของตัวเอง นะคะ อัศวินถ้วย ทำได้อย่างสบายเนาะ อ่ะ The Star เอาแหละ ก็แสดงว่าไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรที่เข้ามานะคะ เชื่อมั่นว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยเป็นผู้ที่เฉลียวฉลาดมากในเวลานี้ ต่อให้ดาวประจำตัวเราเนี่ยจะเป็นประหรือเข้าไปอยู่ในตำแหน่งปัตตนิ แต่เราก็จะได้รับอยู่กับดาวคู่มิตรซะเป็นส่วนใหญ่ เช่นดาวพุธกับดาวศุกร์เป็นคู่มิตรกัน ดาวศุกร์กับดาวอังคารเขาก็เป็นคู่มิตรกัน แสดงว่าคุณจะเป็นตัวกลางในการเจรจาสื่อสารทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง รู้จักเวลาที่จะอ่อน รู้จักเวลาที่จะแข็ง คือเป็นคนที่ฉลาดมาก เมจิเชียนขึ้นมาตำแหน่งแรกเนี่ยไม่แปลกใจเลย แล้วมีไพ่พระ นะคะ เข้ามาในตำแหน่งปุตตะ ก็ยิ่งเป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะบริหารชีวิตตัวเองให้เป็นต่อไปได้นะคะ The World เข้ามา ทำให้เป็นคนที่มีความ เขาเรียกว่าความรู้ความสามารถเฉพาะตัว ที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์เฉพาะหน้าให้เกิดประโยชน์ผลประโยชน์กับตัวเองได้มากที่สุดอะไรประมาณนั้นนะคะแล้วค่ะสำหรับชาวราศีเมถุนใน ช่วงเวลานี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ ที่เราจะ บริหารชีวิตตัวเองเพื่อนำพาไปสู่ความสุขและความสำเร็จและที่สำคัญบางคนบางท่านมีโอกาสที่จะได้ทรัพย์ก้อนใหญ่ๆด้วย ได้มาจากโชคชะตากำหนดด้วยความรักความเสน่หาก็ได้นะ คนรักคู่ครองของเราหรือ มีโอกาสไพ่พระขึ้นมาในตำแหน่งปุตตะเป็นโชคใหญ่โชคหล่นทับแบบเนี้ย ได้โชคใหญ่ได้เงินก้อนใหญ่โชคชะตาดีอะไรจะดีป่านนั้นเนาะก็ขอให้สำเร็จจริงๆนะคะเอาใจช่วยขอให้สำเร็จนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากทุกๆคอมเมนต์ได้อ่านนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจ อะไรที่ผิดพลาดต้องขออภัยนะคะทีนี้ก็ไว้ ก็ฝากติดตามกันต่อไปนะคะก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ